อยู่ในมือผมแล้วครับกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series ครับ โอ้โห วันนี้เนี่ยได้จับเครื่องจริงเป็นครั้งแรกครับ ผมได้จับก่อนวันเปิดตัวด้วยซ้ำครับ เลยอยากจะมาเล่าความรู้สึกทั้งเรื่องกล้อง แล้วก็การใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง ไม่เป็นการเสียเวลาครับ เริ่มต้นที่เรื่องแรกครับ เรื่องของการดีไซน์ครับ โอ้โห ส่วนตัวรู้สึกค่อนข้างชอบนะ ในส่วนของการดีไซน์ทั้งตัว เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสาม Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม Ultra ครับ โดยเฉพาะ เอส ยี่สิบสาม ครับ รู้สึกว่าน่ารักกระปุกกระปิกตัวเล็กๆนะครับ หกจุดหนึ่ง นิ้วค่อนข้างพรีเมียมพอสมควรครับ ในส่วนของความโค้งมนของขอบหน้าจอ เอส ยี่สิบสาม Ultra ครับ บางคนรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามากๆในรุ่นก่อนๆนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการใส่ใจอย่างหนึ่งของ Samsung เลยนะครับ ที่มีต่อลูกค้านะครับ ถือว่าดีมากๆ และพอพลิกมาด้านหลังนะครับ ในส่วนของความนูนของกล้องหลังนะครับ ปกติมันจะค่อนข้างนูนพอสมควรด้วยความที่เซ็นเซอร์มันค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้ในซีรีส์นี้เนี่ยจะปรับความนูนให้มันเล็กลงไปกว่าเดิม ใส่เคสมาแล้วเนี่ยแทบจะปิดมิดชิดเลยทีเดียวครับ ถือว่าค่อนข้างดีมากๆ และเป็นประโยชน์พอสมควรเลยครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ไปทดสอบไม่ว่าจะเป็นโหมดกลางคืนนะครับ การซูมร้อยเท่านะครับ การใช้ สองร้อย ล้านนะครับ ที่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ ตัวท็อปสุดมีมาให้ผมก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับ บอกเลยว่าไม่ถึงพันรูปเนี่ยไม่กลับนะครับขอเริ่มต้นที่โหมดซูมกันก่อนครับเออนี่คือจุดเด่นของเขาอยู่แล้วใช่ไหม ในการซูมเนี่ยร้อยเท่าของเขาครับ อย่าลืมว่าคุณภาพเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ บางคนก็จะตั้งคำถามครับว่า เอส ยี่สิบสาม เนี่ยที่มันเป็น สองร้อย ล้านเนี่ยมันเป็น สองร้อย ล้านในลักษณะไหนครับ มันเป็น สองร้อย ล้านที่เน้นคุณภาพหรือแค่ สองร้อย ล้านที่เป็นเลขสเปคครับ ทาง Samsung เนี่ยก็มีการเคลมในส่วนของตัวเองนะครับว่าเลขสเปคก็ใช่อยู่ครับว่ามันเป็น สองร้อย ล้านครับ แต่ สองร้อย ล้านของเขาเนี่ยคุณภาพเขามั่นใจครับว่ามันดีกว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านแน่นอน ใช้ซูมขนาดนั้นมันยังชัดได้ขนาดนี้นะครับ ก็ก็ค่อนข้างขิงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ คือพอผมไปลองใช้การซูมระดับร้อยเท่าของ Samsung ในรุ่นนี้เนี่ย ผมเห็นความต่างในเรื่องของความคมชัดเลยนะครับ เป็นจุดจุดแรกเลยครับ คือตัว เอส ยี่สิบสอง เนี่ยมันก็ชัดมากแล้วนะ แต่ เอส ยี่สิบสาม ในซีรีส์นี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างชัดขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ คุณภาพมันดีกว่าเดิมแบบพูดง่ายๆ ใครที่รู้สึกว่าจุดเด่นของตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra ที่มันซูมดีอยู่แล้วเนี่ย ใครอยากอัปเกรดครับ รุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก แต่ว่ารุ่นที่เราทดสอบเนี่ยมันเป็นรุ่นเบต้านะครับ แน่นอนว่าผมรู้สึกว่าความเสถียรอะไรหลายๆอย่างครับ มันยังคงดูแบบไม่น่าเอาไปใช้งานจริงได้นะครับ อาจจะมีบางจุดที่ผมรู้สึกว่าขัดหูขัดตาเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็อาจเข้าใจได้ในความเป็นเบต้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูเครื่องจริงกันอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยมันจะเครื่องจริงในลักษณะที่ผมอาจจะพูดถึงว่ามันเอาไปวางขายแล้วนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเอามารีวิวจัดเต็มแน่นอนนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยที่ไปลองใช้งานมาแล้วค่อนข้างโอเคมากครับ และก็ค่อนข้างชอบพอสมควร มาที่โหมดกลางคืนครับ ทาง Samsung ก็จัดแสงให้ จัดเต็มจริงๆครับ อันนี้ต้องยอมทาง Samsung นะฮะ คือเขาบอกพร้อมพลีชีพอะครับว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ยเขาก็คงไม่กล้าจัดขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ เออแน่นอนครับ ก็ผมรู้สึกว่าการที่เขากล้าจัดแสงในลักษณะที่แทบจะปิดห้องทั้งห้องไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังให้เครื่องนี้มาถ่ายแสดงว่าคุณภาพมันดีจริง ใช่ครับ มันดีจริงครับ ในส่วนของการถ่ายโหมดกลางคืนของรุ่นนี้ พูดถึงคุณภาพครับ ผมรู้สึกว่าในส่วนของความคมชัดที่ปกติแล้วเวลาเราถ่ายโหมดกลางคืนในโหมดปกติที่ไม่ได้เปิดโหมดกลางคืนนะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันจะไม่ค่อยชัดเลย มันอาจจะมีแสงจากการที่เราเปิดแสงหน้าจอนะครับ มันอาจจะมีแสงเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ครับ เป็นแบบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แต่ว่าพอเราเปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนปุ๊บนะครับ จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยก็คือความคมชัดที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จุดเด่นก็คือความสว่างนั่นเองนะครับ ความสว่างค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ แต่ความคมชัดเนี่ยต้องมาแน่นอนรุ่นนี้ก็มาเช่นเดียวกันครับ ในตอนที่เรากดชัตเตอร์นะครับ จุดหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยก็คือพอมันมีแสงเล็กๆน้อยๆเข้ามาในห้องหน่อยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะกินเวลาแค่ประมาณ สองถึงสาม วินะครับ แต่ถ้าสมมติมันมืดสนิทเลยมันก็จะประมาณ ห้าถึงหก วินะครับ ถ้ามีแสงในระดับที่เฮ้ยปกติเราถ่ายกันแบบตามท้องถนนช่วงกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับ แบบนั้นเนี่ยผมกล้าการันตีเลยครับ หนึ่ง วิ สอง วินะครับ แป๊บเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็กลับไปประมวลผลในคลังอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แป๊บเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าความต่างระหว่างที่ปิดกับเปิดเนี่ยโหต่างกันมากจริงๆครับ ผมก็มีไปลองในการที่ถ่ายทั้งในตู้ปลาเองนะครับ ถ่ายทั้งในสถานที่จำลองที่มันจะมีพระจันทร์ด้วยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยพระจันทร์เนี่ยโอ้โหแทบจะมีแสงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับที่มันส่องลงมาครับมันนิดเดียวจริงๆ เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของการที่เปิดกับปิดนี่มันค่อนข้างต่างกันมากๆครับ แล้วมันสวยต่างกันด้วยนะ พอเปิดเนี่ยโอ้โหคุณเห็นหญ้าเลยครับ แต่ถ้าคุณปิดปุ๊บเนี่ย คุณแทบจะไม่เห็นหญ้าเลยครับ คือมันต่างกันมากจริงๆ อันนี้คือผมพูดถึงทั้งซีรีส์เลยนะครับ ใน สาม รุ่นเลยครับ เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสาม Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม Ultra ครับ คือดีทั้ง สาม รุ่นในเรื่องของโหมดกลางคืนนะครับ ส่วนการซูมนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอแจ้งกันนิดนึงว่า เอส ยี่สิบสาม แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม Plus สอง ตัวนี้เนี่ยก็จะซูมเต็มที่ได้แค่ประมาณ สามสิบ เท่านะครับ คือมันก็จะต่างกันในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าแบบขยับไป Ultra คุณแน่นอนคุณได้ระดับร้อยเท่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องหน้าครับ จุดนี้ผมก็รู้สึกได้เลยครับว่ามันไม่ต่างกันเลยใน สาม รุ่นเลยนะครับ แทบไม่ต่างกันเลยครับ เพราะเนื่องจากเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันเลย อาจจะมีในส่วนของซอฟต์แวร์เล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นตัว Ultra เนี่ยก็จะมีการปรับซอฟต์แวร์ที่ดูดีกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ไม่ต่างกันในเรื่องของคุณภาพสักเท่าไหร่ครับ โดยภาพรวมที่ผมไปลองใช้งานมาก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้มีรายละเอียดที่มากกว่านี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีคลิปที่รีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มอีกทีนึงนะครับ วันนี้มาพรีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ลองชมกันคร่าวๆไปก่อนว่าไปลองใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวในคลิปรีวิวเต็มนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับ ผมรอกันได้เลย วันนี้ที่ผมลงคลิปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวันเปิดตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series รุ่นนี้ที่เรารีวิวอยู่นะครับ ผมเองเนี่ยยังไม่รู้ราคานะ เดี๋ยวผมทิ้งราคารายละเอียดต่างๆเนี่ยไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ หรือจะสั่งซื้อเนี่ยฝากซื้อผ่านลิงก์ LAZADA แล้วกันนะครับ ผมขอบคุณ LAZADA ด้วยนะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ และก็จบลงไปครับ ขอบคุณคุณผู้ชมมากที่ดูจนจบถึงวินาทีนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นของ ซี ที ZIXZESTER ได้ที่เว็บ ZIXZESTER ดอท คอม และก็โซเชียลมีเดียอื่นๆของ ZZT I ZIXZESTER เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย